ดีค่ะ ฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหล พี่ปุ้ย
เออพอ
ค่ะ ค่ะพี่ปุ้ย หมี พี่ปุ้ยโทรมา เออจ้าจ้าจ้าโอเค ค่ะ
เลาะผู้ช่วยผู้ใหญ่ครับ
อาพรกัน
เนาะ
ระวังอย่าเข้าตานะยาย
อ่า
อย่าให้โดนตา
เหมือนผ้าเย็นอ่ะเหมือนเราไปกินโต๊ะจีนอ่ะ
อืม
เออ เช็ดได้หมด
ยาย
ถ้าเกิดเราขี้เกียจอาบน้ำก็
ก็ดีเลยอะไม่อาบน้ำก็
คุณยายอย่าให้โดนตานะปากแสบตานะ
อ่า
ระวังด้วยอืมโทษนะจ๊ะหลบ
อ่า
เนี่ยเผื่อบางทีเราลุกไปอาบน้ำไม่ไหวก็ใช้เนี่ย เช็ด
โอเค
นะเช็ดแล้วทิ้งไปเลยนะแล้วก็ปิดฝาไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นหรือความชื้นมันเข้าไปมันเป็นเชื้อรา
ผมให้ยายไปเลยแล้วกัน ช่วยช่วยกัน
เนาะดึงมาทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็เช็ด
อืม
ทองสุกก็ใช้ได้นะ
ยายเหรอ
นั่นทำอะไรอะ่ะ
ไปชู
เอาไม่ต้องเอาอันใหม่ดิ เอาอันใหม่ <laughs> ยายก็เช็ดมือเช็ดอะไรของยายไปนะ
คำคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ถามอีกแล้ว
รู้ไหมผู้ช่วยผู้ใหญ่คนนี้ทำอะไรรู้ป่ะ
ปีชา
รู้ป่ะทำอะไร
ปีชา
ไม่เอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวออกสื่อไม่ได้
ต้องศึกษา
ใน
ฮะ นิ้วอะไร นิ้วอะไรเนี่ย นิ้วอะไร
เรียกว่าเป็นนางก้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยลองหนูอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> ลองหนูอีกแล้วตกลงนิ้วอะไร ใส่แว่นก่อน เอาไปนิ้วอะไร
นิ้วก้อยนาง
<laughs> เก่งมากแสดงว่ายังเห็นอยู่
ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
ยายอายุเท่าไหร่หนูจะไปซื้อหวย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดแน่
ห้า
โอ้โห ออกไหมงวดเนี้ย
เจ็ดแปดปีใหม่
ปีใหม่เจ็ดแปดใช่ไหม
ใช่
ออกไหม
โอเค
ออกนะ
เจ็ดห้าอ่ะ
เอาพอ
เอาตกลงตกลงเจ็ดแปดหรือเจ็ดห้า
พอ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้านะ แน่นะ
หกด้วยหกอ่า
เจ็ดหกพรุ่งนี้เจ็ดหกนะ
เจ็ดหกห้า งวดนี้นะ
อ่า
สามตัวตรงๆเลยนะ
อ่า
โอเค
หกห้า
ค่ะ